เรียกเขาก็พอได้ขายอยู่นะ
มื้อนี้ พามาเบิ่งเครื่องอัดฟางครับ เครื่องปี66นี่ครับ เครื่องปี66ครับ อัดมาแล้ว2ปีนะครับผม
ปีแรกซ้ำบ่อัด
น่าเสียดายเครื่อง
ปีแรกซ้ำบ่อัด
<laughs> 2ปีนี่อัดเฟืองไปเบิด11กระสอบนะครับผม
ปีแรกซ้ำบ่อัด
เป็นเครื่องของเอื้อยของอ้าย
ไอ้นี่
เพิ่นฝากขายเนาะ ยังดีเบิดนั่นแหละ โอ้ ผู้ใดได้ไปก็มันสิดีครับ เพิ่นฮ้องไว้200,000ครับผม ยุบ ลุบเป็นลุบ แต่ดาวมือแรกกันก็200,000เลย ใส่งวดอีกปีละ80,000นะครับผม ก็ถือว่าสภาพดีหลายๆเลยนี่มือที่ดอกยางเนี่ยครับว่าถ้าเป็นหยังดอก ปีแรกอัดเบิด4สอบ ปีที่2อัดเบิด7สอบ บูดแน่นนะครับผม แน่น บูดแน่นๆเลยครับ อันนี้เป็นเผานะครับ เผาก็ยังเดิมๆเลยครับนี่ครับ เดิมๆเลยครับผม ตัวนี้รวมน้อยนึงกับเปลี่ยนบ่เป็นหยังนะล่างก็ยังดีนะครับล่าง อันนี้ข้อลากครับ ข้อลากเป็นแบบกล้ามปูก็สวยเลยครับผมข้อลากต้องแจ๋วเลย สภาพรวมๆก็ถือว่าดีนะ เครื่องปี66เครื่องปี66พามาเบิ่งเครื่องฟางมือสองลูกค้าจะขายครับ มีความจำเป็นครับผม มีความจำเป็นที่จะขายก็เลยจะขายนะครับเบิ่งนี่ อันนี้มองซ่องที่ใส่เสือกนะครับ ซ่องแรกนี่บ่ทันได้บาดเลยนะครับซ่องสองนี่บาดน้อยหนึ่งซ่องสามนี่ก็บ่ทันได้บาดปานใดซ่องสี่นี่บาดน้อยหนึ่งนะครับ ซึ่งมันบ่ได้ผ่านการใช้งานหลายเนาะนะฮะมื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งโดยความจำเป็นจะได้ขายครับแต่ว่าเครื่องนี้โอ้ยว่าแม่นของใหม่จากศูนย์พุ่นแหละนะฮะมาเบิ่งก็สวย ก็สวยนี่ก็บ่ได้เคยแกะเคยเชื่อมเคยหยังมาก่อนนะครับผม ราคาเปิดไว้200,000ถูกสุดๆเลยแหละนะฮะ อันนี้สุดมัดเสือกนี่ก็ว่าง่ายว่ากล้ารับประกันเบิดทุกแนวนะครับสำหรับผู้ที่อยากได้ไปใส่เนาะเครื่องอัดเฟืองใหม่ๆปี66อัดไป2ปีเบิดอยู่11สอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างใหม่แหละนะครับ เบิ่งเฟือง นะฮะ เบิ่งเฟืองว่ามันบ่ทันได้ใส่เลยเนี่ย เอา เบิ่งเฟืองนี่ นะนึกว่าบ่ทันได้ใส่เลยแหละนี่ มันเป็นเหลี่ยมสวยๆอยู่นะครับผม สำหรับเพลา เพลาต่อเพลานะครับตัวนี้ อันนี้เป็นชุดขาดนะครับ ชุดขาด อันนี้ขึ้นว่าเดี่ยวข้ออ่อนนะครับผม เดี่ยวข้ออ่อนนะฮะ อันนี้ก็ขาดเนี่ยบ่เป็นหยังดอกนะครับซื้อใส่นะครับชุดละ100นะฮะ นิ้วมันก็ชุดละ100ถือว่าเป็นเครื่องที่คุณภาพอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม สำหรับผู้ที่กำลังหาอยู่นะครับ ราคา200,000นะ อันนี้ต่อรองได้อีกนะครับ มาเบิ่งเด้อนะครับผม หรือว่าโทรหาได้นะครับ ที่เบอร์ 0878024463 นะครับ 0874 0878024463 ครับ โทรหาได้นะครับผม